และในช่วงนี้ก็เป็นช่วง
มหัศจรรย์อุตสาหกรรม
ครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราจะได้พบกับพิธีกรสาวสวยนะครับก็คือคุณเอ๋บุญนดานะครับทำไมถึงต้องเป็นเธอเพราะว่าเธอเป็นรองโฆษกกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็จะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมาเผยแพร่ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันด้วยบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ๊ะกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยมีภารกิจต้องทำอะไรบ้างหรือจะเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆที่นำมาเชื่อมโยงกันอย่างไรวันนี้ก็คือช่วงนี้แหละค่ะช่วงมหัศจรรย์อุตสาหกรรมก็จะพาไปดูกันแล้วเราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตามและก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนเลยค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับมหกรรมสินค้าราคาถูกหรือว่าที่เรียกกันว่า
อ้าวโห ครับผม โอ้โห
OUTLET เพื่อว่าจะได้ช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะได้มาซื้อสินค้าราคาถูกกันนั่นเองค่ะ
ดีเลยเอาละครับงั้นเดี๋ยวพี่เอ๋พาพี่ไปชมดีกว่าว่ามีอะไรสนใจ
ได้เลยค่ะรับรองว่าบิ๊กจะต้องติดใจแน่ๆเลยอะ
ดีมากเลยครับไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
กระทรวงอุตสาหกรรมสนองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนทั่วภูมิภาคของประเทศด้วยการจัดงาน OUTLET เพื่อประชาชนกับมหกรรมสินค้าช่วยค่าครองชีพส่งตรงจากโรงงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้นโดยจัดขายสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐานในชีวิตประจำวันในราคาถูก
ถ้าถามถึงความสำเร็จผมคิดว่าเราตอบได้โดยความภาคภูมิว่างาน OUTLET เพื่อประชาชนของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยประสบความสำเร็จเกินกว่าที่เราคาดคิดนะครับแต่ละครั้งที่ไปจัดเนี่ยจะมีคนเข้ามาชมงานไม่ต่ำกว่า 100,000 คนยอดขายโดยภาพรวมเนี่ยประมาณ20 ล้าน20 ล้านสำหรับสินค้าที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคราคาถูกๆเนี่ยก็ถือว่ามากถามคนที่เขามาขายเขาบอกเขาพอใจ ไปที่ไหนที่ไหนถามคนที่เขามาซื้อเขาบอกเขาก็พอใจเพราะว่าสินค้าเราถูกจริงๆและเป็นสินค้าที่มีคุณภาพเป็นสินค้าใหม่ไม่ใช่สินค้าเก่าเก็บและถ้าถามถึงประชาชนเขารู้จักกระทรวงอุตสาหกรรมมากขึ้นก็เพราะงานนี้ก็ถือว่านี่เป็นการให้บริการประชาชนที่กระทรวงอุตสาหกรรมภูมิใจเราจัดมาแล้ว4ครั้งนะฮะครั้งที่1ที่กรุงเทพครั้งที่2ที่โคราชครั้งที่3ที่เชียงใหม่และครั้งที่4คือที่หัวหินถามว่าจะมีการจัดลักษณะอย่างนี้อีกไหมกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังคิดอยู่เราอาจจะทำเป็น mini OUTLET ให้อุตสาหกรรมจังหวัดแต่ละจังหวัดสามารถนำสินค้าจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคไปขายกันในภายในจังหวัดอันนั้นก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังคิดอยู่ครับ
กิจกรรมภายในงานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมจัดไว้ต้อนรับประชาชนได้ผลดีเกินคาด ประชาชนให้ความสนใจกับสินค้าที่จำหน่ายและเข้าร่วมกิจกรรมที่ทั้งลดทั้งแจกทั้งแถมกันอย่างเนืองแน่นในการจัดงาน OUTLET ทั้ง 4 ครั้งที่ผ่านมามีการสุ่มสำรวจความคิดเห็นจากประชาชนที่เข้ามาร่วมงาน99%มีความพึงพอใจอยากให้จัดงานในลักษณะนี้ขึ้นบ่อยๆหรือเป็นประจำและอยากให้เพิ่มจำนวนวันจัดงานมากขึ้นกว่าที่กำหนด งาน OUTLET เพื่อประชาชนจบไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีงาน mini OUTLET ในไม่ช้านี้ด้วยค่ะ
อืม โอ้โหห้ามพลาดเลยนะงานนี้ครับผม
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะคะ ในช่วงมหัศจรรย์อุตสาหกรรมแบบนี้แหละค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับแล้วพบกับบิ๊กได้ใหม่ในรายการมหัศจรรย์เมืองไทยครับวันเสาร์ครับเวลา 10:30 ถึง 11 โมงนะครับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ